ไซส์นี้นะครับจะมีขนาดประมาณสี่เซนนะ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ
อยู่บ้านเลี้ยงปูนา
เอากระปุกแรกเลยกระปุกแรกเออมามาตาม
ปูนาเลี้ยงแล้วนะครับ ต้องรู้จักที่จะเพิ่มมูลค่า หนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับของอุไรยานะที่เรานำปูนานะครับมาแปรรูปนะเป็นปูนาดองนะวันนี้เราทำการดองปูนา เดี๋ยวเราจะไปจัดส่งให้ตามออเดอร์นะครับท่านใดที่สนใจนะครับ อยากกินอยากทานนะครับ แวะมาที่ฟาร์มอุไรยาได้ หรือสนใจนะครับสั่งได้นะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารเรื่องการเลี้ยงปูนาฝากกดติดตามอุไรยาไว้ด้วยครับ